มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมถือว่าเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นวัดพระธาตุพนมมหาวรวิหารซึ่งเป็นศาสนสถานของชาวไทยพุทธตั้งอยู่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนะคะคอยให้บริการระบบสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เข้ารับบริการทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม ให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา พัฒนาศักยภาพ ฝึกอบรมเรียนรู้ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และให้การดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบท ถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้ประชาชนได้เข้าถึงการรักษาระบบสาธารณสุขที่ทันสมัย ให้การรักษาที่รวดเร็วฉับไว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับนายแพทย์มนูชัยวงศ์โรจน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะผอ.คะภาพรวมในการดำเนินงานของโรงพยาบาลในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมมีการพัฒนาศักยภาพในหลายมิตินะครับถ้าด้านการรักษาเนี่ยก็จะมีการขยายการรับส่งต่อก็คือไม่ว่าจะเป็นของการดูแลทางศัลยกรรมมีการพัฒนาเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การส่องกล้องทางตรวจค้นหามะเร็งลำไส้ใหญ่หรือว่าทางสูตินรีเวชเนี่ยก็คือการส่องกล้องตรวจเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าของเด็กเนี่ยก็พัฒนาการของระบบการส่งรับผู้ป่วยของเด็กวิกฤตทารกแรกเกิด
ค่ะ
ทางทางอายุรกรรมก็เรื่องของการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
ซึ่งก็คือ Mobile Stroke Unit นะครับ
ค่ะ
Mobile Stroke Unit เนี่ยคือเป็นหน่วยบริการเคลื่อนที่ในการรับรับผู้ป่วยที่ฉุกเฉินกรณีโรคหลอดเลือดสมองในชุมชนเพื่อให้การรักษาทั้งตรวจวินิจฉัยแล้วก็ให้ยารักษาให้ทันเวลา
ค่ะ
นะซึ่งได้รับความร่วมมือจากศูนย์หลอดเลือดสมองโรงพยาบาลศิริราชครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ยงชัยธีรนนท์เนี่ยเป็นเป็นผู้ดูแลระบบนะครับโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือผู้ป่วยยามวิกฤตฉุกเฉินได้ลดอัตราเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อัตราตายนะครับ
ค่ะแต่ก็เป็นการดูแลผู้ป่วยอย่างทันท่วงทีนั่นเองนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งจุดนะคะของโรงพยาบาลอีกหนึ่งส่วนจุดเด่นของโรงพยาบาลเป็นเรื่องเกี่ยวกับมินิธัญลักษณ์ใช่ไหมคะ
ทันท่วงที มินธัญลักษณ์คือเป็นการฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดนะคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยทั่วประเทศเราเผชิญนะเป็นเป็นวาระแห่งชาติ
ค่ะ
นะคนไข้กลุ่มสีแดงที่หนักวิกฤตเนี่ยเราจะดูแลในหอผู้ป่วยจิตเวช
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มสีเหลืองที่ได้รับการฟื้นฟูจากหอจิตเวชแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ โครงการมินิธัญลักษณ์
ค่ะ
ซึ่งของที่นี่เราใช้ว่าเฮือนเมตตาธรรม
อืม
เฮือนภาษาท้องถิ่นอีสานเราคือบ้านนะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นหอผู้ป่วยหรือเป็นบ้านดูแลผู้ป่วยยาเสพติดในกลุ่มสีเหลือง
ค่ะ
เพื่อให้เขาฟื้นฟูสภาพนะ
อืม
แต่ถ้าเขาดีขึ้นเป็นสี จากสีส้มโทษทีครับ
ค่ะ
กลุ่มสีส้มแต่ถ้าเขาฟื้นสภาพเป็นสีเหลืองก็จะมารักษาเป็นผู้ป่วยนอก
ค่ะ
ถ้าดีขึ้นเป็นสีเขียวก็ใช้ชุมชนล้อมรักคือเขาอยู่ในชุมชนแล้วก็มีทีมของสาธารณสุขทีมของทีมปกครองตำรวจทหารไปดูแลนะ
อืม อืม ค่ะ เป็นภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันทำงานกับโรงพยาบาล
ครับผม
ดูแลอย่างต่อเนื่อง และก็ดูแลแบบครอบคลุมนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ท่านผอคะ เป้าหมายในการต่อยอดการดูแลผู้ป่วยหรือประชาชนในพื้นที่ในอนาคต วางเป้าหมายไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับก็เราคงยึดถือพระบรมราโชบายขององค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะว่า
ค่ะ
ท่านได้ประทานให้บุคลากรในโรงพยาบาลยุพราชเนี่ยข้อแรกก็คือการดูแลผู้ด้อยโอกาสนะครับนั่นหมายว่าไม่ว่าเราจะพัฒนาศักยภาพในเรื่องไหนการผ่าตัดการรักษาโรคทุกชนิดเนี่ยเราจะต้องให้เข้าถึงผู้ด้อยโอกาสในท้องที่ทุรกันดารให้สิทธิเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัตินะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อสองเนี่ย รักษาดีก็ต้องมีคุณภาพนะ
ค่ะ
การทำงานทุกมิติเนี่ยต้องมีประเด็นเรื่องคุณภาพนั่นหมายว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นต้นแบบของคุณภาพแล้วก็เป็นโมเดลให้โรงพยาบาลอื่นๆได้มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ค่ะ
นะฮะ ส่วนมิติข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการเอาความเก่งความดีที่เรามีอยู่เนี่ยประสบการณ์ทั้งหมดไปร่วมพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายว่าชุมชนที่เราอยู่เนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือดูแลในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านการศึกษาหรือด้านทุกประเภทด้านสังคมทุกมิติที่เราจะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของการศึกษาผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้สูงอายุอะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งโรคที่นับว่าเป็นมหันตภัยร้ายใกล้ตัวและไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกโดยอาการของโรคหลอดเลือดสมองแบบเฉียบพลัน ควรต้องรีบไปถึงโรงพยาบาลพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้สมองขาดเลือดเป็นเวลานานซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม เล็งเห็นความสำคัญในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เป็นอย่างมากประกอบกับได้หน่วยงานภาคีเครือข่ายสนับสนุนการให้บริการ ปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้ ได้มีการจัดรถ Mobile Stroke Unit ไว้รองรับการรักษาแก่ประชาชนที่ป่วยเป็นโรคนี้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอหทัยรัตน์ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง คุณหมอคะในปีที่ผ่านมาทางพื้นที่ของนครพนมเองหรือธาตุพนมมีผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลด้วยอาการโรคหลอดเลือดสมองเยอะไหมคะ
ในพื้นที่ของเรานะคะจะแบ่งเขตบริการออกเป็นในส่วนของธาตุพนมจะมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายค่ะ แล้วก็ในโรงพยาบาลข้างเคียงที่ใช้บริการร่วมกับเราอยู่ก็คือนาแกและก็เรนูเนี่ยมีผู้ป่วยโรงพยาบาลละประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน รายต่อปีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความพิการสูง
โอ้ สาเหตุของโรคคุณหมอเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าประชาชนหรือคนในประเทศไทยจะป่วยโรคนี้มาจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
ก็โรคเส้นเลือดสมองนะคะ ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคของ เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังส่วนใหญ่ของประเทศไทยที่เป็นผลมาจากโรคเบาหวาน โรคความดัน
อืม ค่ะ
โรคพันธุกรรม โรคไขมันในในหลอดเลือดสูงนะคะโดยกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
คือเส้นเลือดสมองตีบ แล้วก็เส้นเลือดสมองแตกค่ะ
ค่ะ
ก็โดยสองกลุ่มเนี่ยการรักษาจะแตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วก็การวินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นเพื่อให้การรักษาเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องตามสาเหตุที่คนไข้เป็น แล้วก็ไม่เกิดผลเสีย รวมถึงลดภาวะทุพพลภาพและการเสียชีวิตของคนไข้ค่ะ
ค่ะ รูปแบบของการให้การรักษาของโรงพยาบาลเองให้การรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองยังไงคะ มีรูปแบบยังไง
ของที่โรงพยาบาลท่าพนมนะคะ ตอนนี้เราดำเนินการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง ภาวะก็คือหนึ่งในช่วงที่เป็นภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ
ที่คนไข้จะมาในช่วง สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นนาทีทองของคนไข้โรคหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะเป็นตีบหรือแตกเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเข้าถึงบริการได้เร็วเนี่ยเราก็จะนำเข้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งของโรงพยาบาลท่าพนมเนี่ยเรามีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สองแบบ คือหนึ่ง
ค่ะ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในในตัวโรงพยาบาลเราเรียกเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ภาคพื้นดิน
ค่ะ
กับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เป็นรถ mobile เคลื่อนที่นะคะ
ค่ะ
ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดก็คือท่าพนม นาแก เรนู แล้วก็กิ่ง โรงพยาบาลอำเภอวังยาง ซึ่งเป็นน้องใหม่ของเราในปีนี้
ค่ะ ถือได้ว่าเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนรถเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เข้ารับการบริการอย่างทันท่วงที
นะคะ ใช่ค่ะ
รถคันนี้ก็อยู่ในโครงการหรือว่าเป็นจุดเด่นของโรงพยาบาลนั่นก็คือ Mobile Stroke Unit ด้วยใช่ไหมคะ อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ในจุดของตัวนี้นะคะ ก็คือรถ Mobile Stroke Unit จริงๆแล้ว ก็คือโรงพยาบาลท่าพนมเนี่ยมี เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เป็นจุดภาคพื้นอยู่แล้ว
ค่ะ
โรงพยาบาลที่ห่างไกลเรามากที่สุดเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที ก็คือโรงพยาบาลวังยางนะคะ แต่ว่ารถ Mobile Stroke Unit เนี่ยก็คือจะเป็นการพบกันครึ่งทาง คือตัวรถที่บรรจุเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะเดินทางไปหาคนไข้ ในขณะที่โรงพยาบาลลูกข่ายก็จะนำคนไข้ที่เจาะเลือดแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วเคลื่อนเข้ามาหารถในจุดจอดที่เรา
อืม
เตรียมบริการไว้ สาม ที่ด้วยกันนะคะแล้วก็จะทำให้ระยะเวลาเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือประมาณ
อืม
ยี่สิบ นาที
อืม
ตลอดเวลาที่เราให้บริการในเรื่องของรถ เอ็ม เอส ยู เนี่ย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยตลอดการเปิดบริการ หนึ่ง ปีครึ่งของเราเนี่ยมีผู้ป่วยเข้าบริการ เอ็ม เอส ยู ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้โรคหลอดเลือดสมองที่มาทันใน สี่จุดห้า ชั่วโมง และกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดในกรณีที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
ค่ะ
แล้วก็เราลดระยะเวลาในการเข้าถึงยาจากเดิมเนี่ยเราเคยทำการให้ยาละลายลิ่มเลือดในตัวของโรงพยาบาลหรือห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเราอะอยู่ประมาณที่ สามสิบ นาที พอเรามีรถคันนี้เนี่ยก็คือระยะเวลาที่เข้าถึงยาเนี่ยเหลือ ยี่สิบ นาที บวกลดระยะเวลาที่ที่คนไข้กับโรงพยาบาลเดินทางหากันอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที
ค่ะ
คนไข้ก็จะเข้าถึงบริการเร็วขึ้นอย่างน้อย สามสิบ นาที ซึ่งทำให้ลดการเกิดเลือดออกหลังให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ด้วย
ค่ะ
คนไข้เราเนี่ยที่เข้ารับบริการเนี่ยในตลอดการเปิดในเรื่องของ เอ็ม เอส ยู มา เรามีผู้ป่วยที่ให้ยาแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนคือเลือดออกหลังจากให้ยาละลายลิ่มเลือดเพียงแค่ สอง รายจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ซึ่งถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
แล้วก็คนไข้ที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือดจะลดความพิการจากเดิมเคยอาจจะต้องนอนติดเตียงเป็นผู้พิการเต็มรูปแบบ
ค่ะ
อาจจะแค่อ่อนแรงเล็กน้อย สามารถกลับไปประกอบอาชีพ
อืม
หรือว่าคืนความเป็นมนุษย์สู่คนได้เพิ่มขึ้น
รถ Mobile Stroke Unit ถือเป็นนวัตกรรมการรักษาโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกให้แก่ผู้ป่วยเคลื่อนที่ ช่วยฉีดสี ทำ ซี ที สแกน และให้ยาละลายลิ่มเลือดบนรถได้ทันที ด้วยการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีระบบการแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine ที่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารภายในรถกับแพทย์ในโรงพยาบาล ให้การรักษาผู้ป่วยได้ทันท่วงที
คุณผู้ชมคะด้านหลังฟุกนั้นก็คือรถ Mobile Stroke Unit นั่นเองนะคะ และตอนนี้อยู่กับพี่เจนเจ้าหน้าที่ผู้ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยที่อยู่บนรถด้วยนะคะ พี่เจนคะอยากทราบขั้นตอนในการให้บริการผู้ป่วยค่ะ
ขั้นตอนบริการนะคะเราก็จะเอาคนไข้นะคะ stroke นะคะที่มาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงมึนชาซีกหนึ่งซีกใดนะคะมีปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแบบนี้ค่ะแล้วก็มีระยะเพิ่งคนไข้เพิ่งมีอาการไม่เกินสี่ชั่วโมงครึ่งอะค่ะเอาขึ้นรถคันนี้ค่ะ
เรามีการประสานงานกับพื้นที่ยังไงบ้างคะ
รถคันนี้นะคะก็ให้บริการดูแลของคนในอำเภอธาตุพนมอำเภอเรนูอำเภอนาแกแล้วก็อำเภอวังยางซึ่งเป็นเครือข่ายของเรานะคะถ้ามีเคสเกิดขึ้นที่ลูกข่ายของเราเขาก็จะโทรมาประสานที่ธาตุพนมว่าอ๋อตอนนี้มีเคสนะคะจะขอส่งคนไข้เข้ามาเอ็กซเรย์สมองแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะ activate เป็นเคส stroke fast track ขึ้นมาแล้วก็เอารถคันนี้ออกไปบริการตามจุดนัดพบต่างๆของโรงพยาบาลลูกข่ายเราค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรารับผู้ป่วยที่มีอาการมาบนรถก็จะทำการ
ใช่
สแกนสมองเพื่อที่จะประชุมกับอาจารย์เป็นการรักษาผ่านทางโมบายทั้งหมดเลยแล้วก็ทางกล้องที่ติดตั้งผ่านตัวรถนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือกับผู้ป่วยได้ทันท่วงทีค่ะ
อีกหนึ่งโครงการที่เป็นจุดเด่นของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมในปีนี้ก็คือ โครงการมินิธัญรักษ์ ซึ่งมีการเปิดศูนย์ทางเลือกการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด โดยรวมทำงานกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ปัญหายาเสพติดชายแดนลดลง
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอผู้ที่ดูแลโครงการมินิธัญรักษ์ค่ะ การดูแลรักษาผู้ที่เข้ามารับการรักษาเราดูแลยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับสำหรับการดูแลรักษาคนไข้ที่เข้ามา เข้าร่วมโครงการมินิธัญรักษ์ของเรานะครับเราก็จะทำตาม เขาเรียกว่าทำตามขั้นตอนการบำบัดยาเสพติดเลยเนาะนะครับปกติขั้นตอนการบำบัดยาเสพติดจะมีสี่ขั้นตอนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอะไรก็คือขั้นตอนการเตรียมพร้อมคนไข้
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วเราก็มีเข้ามาถอนพิษระยะที่สองเป็นระยะถอนพิษระยะที่สามที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือระยะฟื้นฟูครับและหลังจากนั้นก็จะมีการติดตามการรักษาเป็นสี่ขั้นตอน
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากนี้เรามีรูปแบบในเรื่องของการรับผู้ป่วยเข้ามายังไงคะ
ครับสำหรับรูปแบบของที่เรานะครับก็จะเป็นการ มีการสกรีนจากชุมชนนะครับมีข้อมูลจากชุมชนจากฝ่ายปกครองเข้ามาแล้วเราก็คัดเลือกคนไข้เข้ามาก็จะมีการคัดกรองคนไข้ว่าจะต้องไม่มีภาวะทางจิตอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่มีภาวะโรคทางกายที่รุนแรงครับหลังจากนั้นพอได้คนไข้เข้ามาเราก็จะเอาเข้ามาแอดมิดในโรงพยาบาลครับเพื่อเข้าระยะถอนพิษหรือถ้าใครมีอาการดีก่อนเราก็จะเข้ามาสู่ฝั่งฟื้นฟูเลยครับหลังจากนั้นเราก็ถึงย้ายเข้ามาที่เฮือนเมตตาธรรมเพื่อที่จะได้เข้าสู่ระบบการฟื้นฟูครับซึ่งการฟื้นฟูของเราก็จะเป็นการเน้นการทำกิจกรรมบำบัดครับผมแล้วก็เป็นการใช้จิตบำบัดโดยนักจิตวิทยาครับก็จะมีพี่ๆนักจิตวิทยาที่
ค่ะ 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 อืม
คอยขึ้นมาทำกลุ่มครับเพื่อที่จะช่วยชักจูงคนไข้ให้สามารถเลิกยาเสพติดได้ครับและหลังจากนั้นก็มีการเยี่ยมบ้านครับติดตามต่อครับผม
ค่ะกิจกรรมค่ะ ค่ะ ค่ะ กิจกรรมบำบัดที่ทางโครงการให้ผู้ป่วยได้ทำมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทำไข่เค็มเนาะนะครับทำน้ำหมักต่างๆนอกจากนั้นเราก็ยังมีการพาออกไปร่วมงานกับชุมชนไปช่วยงานในชุมชนไปไปเชื่อมเหล็กไปสร้างก่อสร้างทำความสะอาดวัดอะไรเงี้ยครับมากมายเลยครับ
ค่ะ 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 พอผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดจะต้องอยู่ในโครงการนานแค่ไหนคะ
ถ้าของเราเนี่ยเบื้องต้นเราจะประเมินเป็นช่วงระยะหนึ่งเดือนก่อนครับถ้าหนึ่งเดือนประเมินเสร็จแล้วนะครับมีความคิดความอ่านอะไรที่ดีขึ้นเราดูแล้วแนวโน้มจะสามารถเลิกยาได้แล้วก็จะให้คนไข้กลับไปฟื้นฟูต่อที่บ้านครับแต่ถ้าประเมินแล้วยังไม่ได้เราก็จะให้อยู่ต่อที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนถึงมากสุดก็คือสามเดือนครับ
สามเดือน หลังจากที่เขากลับบ้านไปเรามีการติดตามยังไงต่อคะ
หลังจากกลับบ้านไปก็จะมีการลงเยี่ยมบ้านครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นการติดตามเยี่ยมบ้านประเมินโดยทั้งพี่พยาบาลทั้งนักจิตวิทยาครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่ขับเคลื่อนโครงการมินิธัญรักษ์ให้มีประสิทธิภาพนั่นก็คือ คุณออฟ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโครงการนี้ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จนทำให้เขานั้นได้รับรางวัลธัญรักษ์อวอร์ดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับพี่ออฟพยาบาลวิชาชีพชำนาญการผู้ที่ดูแลโครงการมินิธัญรักษ์ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนั่นเองค่ะพี่ออฟคะอยากทราบว่าปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผม ครับ ครับ โอเคปัจอ่าตอนนี้มินิอ่าเฮือนเมตตาธรรมนะครับมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเราเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมียอดผู้ป่วยทั้งหมด สิบเก้า ราย
สิบเก้ารายค่ะ
นะครับเป็นผู้ป่วยที่สมัครใจมาเลยนะครับแต่เฮือนเมตตาธรรมมินิธัญรักษ์เราเนี่ยจะรับผู้ป่วยได้สูงสุดคือ
ค่ะ
สามสิบ รายนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนี้ข้อดีของการเปิดศูนย์มินิธัญรักษ์ในโรงพยาบาลมีข้อดียังไงบ้างคะ
ครับผม โอเค ในส่วนของเราเปิดที่โรงพยาบาลตอนแรกก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่อนุญาตให้ใช้ที่ตึกสมาธิบำบัดในการให้เปิดในตรงนี้คือเรามองว่าการที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเวลามีการเจ็บป่วยที่บางทีถ้าเราไปเปิดข้างนอกเนี่ยที่มันฉุกเฉินน่ะเราถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราสามารถนำส่งผู้ป่วยที่ห้องฉุกเฉินได้ทันทีเลยครับในส่วนนี้เพราะว่าอาอาการของผู้ป่วยที่เข้ามาบางทียังยังไม่
ค่ะ
stable ยังไม่คงที่ครับในส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของผู้ป่วยที่จะมีความฉุกเฉิน
ครับ ใช่ครับเรามองในจุดนี้
ถ้าเกิดผู้ป่วยที่ที่ฉุกเฉินนี่เขาจะมีอาการยังไงบ้างคะที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน
คือบาง บางทีในอาการของอาการทางจิตบางทีเขาอาจจะไม่หลับไม่นอนหรือหงุดหงิดก้าวร้าวขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีทีมที่ต้องได้ส่งแต่บางทีในด้านร่างกายบางทีเราอาจจะเหนื่อยอ่อนเพลียเกลือแร่ในร่างกายต่ำหรือบางทีมีการเจ็บป่วยที่เราไม่คาดคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีมันไม่ได้ป่วยแค่ทางจิตจะมีออกทางกายนะครับ
ค่ะ
เราต้องมีทีมที่ต้องได้รับการดูแลอันนี้เรามองว่าเราสามารถนำส่งได้ทันทีครับในโรงพยาบาล
ค่ะ เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผลลัพธ์ครับตอนนี้เราให้บริการมาประมาณเจ็ดสิบเอ็ดราย
ค่ะ
นะครับเจ็ดสิบเอ็ดรายเนี่ยยังมีการกลับไปเสพซ้ำนะครับแต่คนไข้ที่ผู้ป่วยที่ผ่านกระบวนการเราเนี่ยยังไม่มีความรุนแรงนะครับเพราะว่าเรายังมีการติดตามประเมินผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนหนึ่งเรามีหนึ่งรายนะครับที่เราถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเนาะที่เป็นผู้ป่วยรุ่นแรกของเราครับชื่อน้องฟุกนะครับเขาตอนนี้พอผ่านการบำบัดครับตอนนี้ได้ได้กลายมาเป็นสตาฟที่กลับมาดูแลผู้ป่วยในปัจจุบันอันนี้เราภาคภูมิใจมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณค่าของชีวิตเป็นสิ่งที่ติดมากับเราตั้งแต่เกิด และเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มองเห็นค่าในตัวเอง หนึ่งในเจ้าหน้าที่โครงการมินิธัญรักษ์ในปัจจุบัน ซึ่งในอดีตเขาเคยเป็นผู้เข้าร่วมโครงการ และปัจจุบันได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยงานต่างๆให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัดนะคะน้องฟลุกนั่นเองน้องฟลุกคะทำไมถึงมาเข้าร่วมโครงการมินิธัญรักษ์คะ
ของผมไอ้ไม่สามารถออกยาด้วยตัวเองได้ครับ
ค่ะไม่สามารถเลิกยาด้วยตัวเอง
แล้วพอดี ครับแล้วพอดีแม่ก็เลยนำมาเข้ารับการรักษาบำบัด
ค่ะตอนนั้นที่เราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกตอนเข้ามาตอนแรกก็ ไม่อยากเข้ามา
ไม่อยากเข้ามา
เหมือนเหมือนตัวเองยังดื้ออยู่ครับ
อืมยังดื้ออยู่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองยังไม่อยากยังไม่มีใจที่เตรียมพร้อมที่จะเลิกยาจริงๆนะคะแต่ณวันนี้ต้องบอกว่าใจเตรียมพร้อมใจเกินร้อยอีกเพราะว่ามาเป็นสตาฟผู้ช่วยนะคะในเรื่องของการบำบัดผู้ที่ติดสารเสพติดค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจที่หลายๆท่านให้โอกาสได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ครับถ้าเราไม่มาอยู่จุดนี้ตอนอยู่ข้างนอกเราไม่มีโอกาสดีๆอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ นะคะก็ถือว่าทางโรงพยาบาลก็เปิดโอกาสให้กับผู้ป่วย
ครับ
ที่หายแล้วได้มีอาชีพการงานด้วยนะคะแล้วก็ทำให้น้องฟุกเองก็มีรายได้ด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่คืนคนดีสู่สังคมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะและวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ